เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวของทางบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือว่า CPF เนี่ยสมัยก่อนที่เราพูดถึงเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของ governance หรือว่าธรรมาภิบาลแต่ปัจจุบันเนี่ยเขามีตัวนี้คุณไอซ์
ครับ
ESG Environment Social Governance นะคะซึ่ง
ครับ
CPF เนี่ยได้รับการจัดอันดับโดยสถาบันไทยพัฒน์ให้เป็น1ใน 10 หลักทรัพย์ที่จดทะเบียน หรือ ESG 100 ประจำปี 2563 อันนี้ถือว่าเป็นการตอกย้ำ ESG คืออะไรนะคะ Environment คือสิ่งแวดล้อม Social คือสังคม และสุดท้าย Governance คือการปฏิบัติตามหลักธรรมาภิบาลนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นการสะท้อนความชัดเจนของนโยบายบริษัทในการดำเนินธุรกิจตามวิถียั่งยืนด้วย คุณประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐค่ะ ประธานคณะผู้บริหารของ CPF ก็บอกว่าในฐานะที่องค์กรเป็นสมาชิกที่ดีของประเทศไทย ก็นับเป็นความภาคภูมิใจของบริษัทที่ได้ทำกิจกรรมที่เหมาะสมเพื่อส่วนรวม ควบคู่ไปกับการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนภายใต้หลักการ ESG อีกด้วย
ครับคุณประสิทธิ์เองก็ยังบอกด้วยนะครับว่าทาง CPF นะครับยังคงส่งเสริมให้พนักงานในองค์กรนะครับมีส่วนร่วมดูแลชุมชน สังคมและก็สิ่งแวดล้อม จึงได้มีการจัดพิธีมอบรางวัล 3 ประโยชน์สู่ความยั่งยืน ให้กับพนักงานนะครับของสายธุรกิจต่างๆ ซึ่งมีการนำหลักปรัชญา 3 ประโยชน์นะครับภายใต้กลยุทธ์ 3 เสาหลัก คืออาหารมั่นคง สังคมพึ่งตน และก็ดินน้ำป่าคงอยู่ ไปสู่การปฏิบัตินะครับทั่วองค์กรและก็สังคมนะครับ สามารถเป็นต้นแบบนะครับให้กับสายธุรกิจอื่นๆนำไปปฏิบัติตามเพื่อสร้างพื้นฐานทางธุรกิจให้แข็งแกร่ง ควบคู่กับการสร้างรากฐานคุณภาพชีวิตที่ดีของคนในสังคมครับ
ถือว่าเป็นปีที่ 4 แล้วที่ได้รับโครงการในประกาศนียบัตรในวันนี้นะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจของเรานะครับที่ กิจกรรมต่างๆที่เราได้ทำนะครับ ก็ได้รับการ รางวัลนะครับ ได้รับการยอมรับว่าเป็นกิจกรรมที่ดี เป็นกิจกรรมที่เราทำแล้วเนี่ย มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือตัวสิ่งแวดล้อม เรื่องสังคม แล้วก็มีระบบ governance นะครับของบริษัทเราที่ดีนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนว่า CPF เองเนี่ยเราคิดกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะครับภายใต้หลักใหญ่ของบริษัทนะครับในฐานะตัวบริษัทเอง as องค์กรเนี่ยนะครับว่าเราเป็นองค์กรที่เป็นสมาชิกที่ดีต่อประเทศไทยหรือเปล่านะครับเราคิดว่ากิจกรรมเหล่านี้ เราคิดภายใต้หลักว่าถ้าเราเป็นสมาชิกที่ดีของประเทศไทย เราเป็นสมาชิกหรือพนักงานแต่ละคนหรือแต่ละองค์กรย่อยเป็นสมาชิกที่ดีของพื้นที่ต่างๆ ชุมชนต่างๆเนี่ยเราควรทำอะไรบ้างนะครับ การที่เราได้รางวัลนี้ก็เกิดจากพื้นฐานของตัวบริษัทเราเองนะครับที่เรามีกิจกรรมอยู่ภายในองค์กรเรานะครับ อย่างที่วันนี้นะครับเราก็มีการแจกรางวัลนะครับให้กับ ทีมงานต่างๆ บริษัทต่างๆนะครับ ทั้งในหลากหลายรางวัลมาก เราทำกันมาเป็นเวลา 7 ปีแล้วนะครับ